ยินดีต้อนรับสู่วันตรุษจีนนะครับโอ้โหสุดยอดจริงเลยโอ้โหตรุษจีนแล้วลุงตรุษจีนแล้วนะรู้เปล่าโอ้โหเสียงจีนมาแล้วตอนเนี้ยวันนี้วันตรุษจีนนะลุงที่กินชามก๋วยเตี๋ยวรู้เปล่าวันนี้วันตรุษจีนอ่ะ ลุงวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะลุง จะ กูไปละโทษลุงผมขอโทษจริงๆอ่ะจริงๆก็ลุงก็ใช้ได้อยู่อ่ะ ผมชอบลุงนะ ผมบอกเลยผมเป็นเกย์นะผมเป็นเกย์นะ <laughs> ขอโทษ
Elegance, style, legendary quality.
โอ้โหผม ขอขี่จักรยานใน
From Europe's premier fashion designers, Salthouse.
วันตรุษจีนรับวันตรุษจีนนะโอ้โหตรุษจีนนี่มันสุดยอดจริงๆ เลยโอ้
Discover a world of silks, the purest cottons, and the finest leathers,
เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับ ป้าครับป้าวันนี้วันตรุษจีนรู้เปล่าโอ้โหป้า
exquisitely incorporated into our unique design.
กระเป๋าป้าตกครับป้า วันนี้ตรุษจีนนะป้าโอเควันตรุษจีนใช่ไหมโอเคป้าไป วันนี้วันตรุษจีนนะเนี่ยถ้าไม่วันตรุษจีนนี่ผมไม่ให้ป้าเลยเนี่ย อ้าวชิบหายป้า ผมขอโทษป้าผมขอโทษป้านะป้าโอเค กูขอโทษ กูไม่ได้ผิดไอ้สัตว์กูลงไป โอ้โห โอเควันตรุษจีนเราก็ต้องไปเที่ยวที่แห่งนี้ครับณแห่งนี้ ที่เราอยู่เด่นอ๋อจะ ยีต้องวันตรุษจีนจริงๆเดินวันตรุษจีนก็ต้องเดินตลาดจีนนะฮะโอเคไป อะไรเนี่ย โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ ซื้อกางเกงตัวหนึ่ง โอ้โหกงนก ใช้ได้อยู่ มาละ <laughs> นี่ไปป่วนกันหรือเปล่าเนี่ย ลุงวันตรุษจีนลุงวันนี้วันตรุษจีน ตรุษจีนไปละ ไอ้จ่า โอ้วันตรุษจีน เราจะ ป้าวันนี้วันตรุษจีน ใช้ได้อยู่โทษ ขอโทษป้า ผมขอโทษ เฮ้ยไอ้หนุ่มวันนี้วันตรุษจีนหนุ่มที่แดกดากอนคิกอะดากอนคิกใช่ป่ะเอ้ยไม่เป็นมวยอะเป็นมวยกูแดกน้ำแป๊บ โอ้จะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยนะเราอะนะ แดกน้ำแป๊บ ไอ้หนุ่มว่าไงพวก มึงเฮ้ยแล้วใครเป็นแล้ววะเนี่ยใครมาแฟบทางนี้ สีขาวมึงตรุษจีนมึงก็แฟบ แฟบวันอื่นก็ทำไมต้องแฟบตรุษจีนไปละ ทำไมต้องแฟบตรุษจีนวะมันแฟบวันอื่นไม่ได้เหรอ มันแฟบทุกวันโทษทีครับผมแฟบทุกวัน เจอลงไป โอ้วันตรุษจีนก็ต้องกินเนี่ยครับพิซซ่าญี่ปุ่น <laughs> วันตรุษจีนต้องกินพิซซ่าญี่ปุ่นนะครับโอ้ยโทษที อร่อยจุง เล่นมานานละแม่งเงินบานตะไถอ้าวกูยังไม่ได้กินเลย <laughs> กูยังไม่ได้กินเลย ซื้อใหม่ <laughs> มึงปาทิ้งเลย ลูกชิ้นยังอยู่เลย อ้าว ไม่ให้กูฮะไม่ให้กูอะ เฮ้ยมีไก่ด้วยเฮ้ยไก่ อย่าทำให้ไก่ตกใจนะ หลบไปหลบไปเออจะ ลุงลุงลุงขอกินนี่นะ
Thanks. What did I tell you?
โอเค
You look like a new man.
เอาไป มะหมี่อ่ะ ก็อร่อยใช้ได้อยู่นะจะ มึงยังแดกไม่หมดมันจะทิ้งหาทำไมเนี่ยฮะ ยังแดกไม่หมดทิ้งทำไมไป โอ้โหขึ้นเลย เพลงคือเพลงนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยยืนเพลงนี้ โหจีนนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเอ้ยขายกระเป๋าอ่ะ บ้าขายกระเป๋าอ่ะ เยี่ยม ไปละ เอ้ยจะ ลุงลุงดูโดโอ้โหกินก๋วยเตี๋ยว
I'm starving.
Thank you thank you อาริกาโตโกไซมัส อ่ะมันยังไม่ได้แดกมันจะทิ้งทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ยังไม่ได้แดกโอ้โหเลยตั้งเยอะเลยนะอ้าวหายไปละ งงสงสัยบั๊ก ทำไมนายนุกทำไมนี่ต้องนุกจะ เสียงอะไร เสียงอะไรวะเมื่อกี้ ไปละ โอ้จะ ทำไมตอนไหนต้องทำอย่างเงี้ยทำไมตอนไหนต้องทำอย่างเงี้ยเรา ไปปะ เดี๋ยวเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยววันตรุษจีนเราจะไปเที่ยวด้วยกันไปพวกโอเคเรานายอยากได้อะไร จะเข้าไปนี่เราได้เลย มันมีอะไรอยู่เมื่อกี้ด้วย แม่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  วันตรุษจีนเอ้ยแล้วกูจะหาทางออกตรงไหนวะเนี่ย ขอโทษจริงๆหาทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหน พาไปที เดี๋ยวอาจจะ แดกแป๊บ
All right.
ตอนนี้กินดักอะไรดากอนคิกสนับสนุนโดยดากอนคิก ไปละ แดกแค่นั้นนะไปละ หลบไปหลบไปไปละ เดี๋ยวหาที่หาทางออกก่อนวันตรุษจีนหาทางออกไม่ได้ <laughs> กูลืมนะกูวิ่งรอบเลยวิ่ง360องศาแล้วตอนเนี้ย นี่คือทีวี360องศาไปละ จะ หลบไปหลบไปหลบไปโอเค สไลด์สไลด์ดิมันตรงนี้
Seen him take those guys out.
นี่คือการจ่ายตังค์เอาเงินตังมาโอเคขอโทษ โอเคครับโทษ ทำไมหาแดกเนี้ย อ๋อทางนี้เป็นเมื่อก่อนที่ทางนี้เป็นเดโมเนี่ย แต่ตอนนี้แม่งทำเป็นนี่แหละ จะ เฮ้ยไหนวันตรุษจีนเราขอยืมจักรยานแป๊บ